เอาละครับมื้อนี้ผมถาวรย้อนตำนานครับ ออกมาทงมาทามากับพ่อใหญ่ไส้ค่ำมีมิตรเนี่ยครับพ่อไส้เนี่ยครับ เพิ่นมีการมาดักปลาด้วยสูตรโบราณครับ โดยใส่สูตรมันบ่ครับคุณพ่อครับ เอิ้นว่าสูตรครับสูตร ไปเบิ่งครับว่าสูตรเป็นจังไดแล้วการดักการห่างนั้น เป็นจังไดครับ ตามผมไปเบิ่งครับครับถาวรย้อนตำนานครับ คุณพ่อจะสาธิตการห่างและอธิบายครับ ว่าจะห่างอยู่จุดใด น่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุด ครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งเป็นจุดๆครับ ผมมื้อนี้ผมย่อมลุยเลยครับลุยเลยครับย่อมเปียกครับเอาละครับ ตามคุณพ่อไปเลยครับ
ไปเที่ยวอีสาน ไปกราบยาโมขอพรไปดูลำ
มื้อนี้นำเสนอโดย ถาวรย้อนตำนานจากรายการเปิดตำนานสืบอีสานไทยบ้านเฮาครับ จะเจาะถึงปราชญ์ชาวบ้านวิถีชีวิต
เขานี่
การทำมาหากินของชาวบ้านครับ ทางช่องอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิงครับ ตามมาเลยครับ
ขึ้นก็อยู่นี่
ตรงนี้ คุณพ่อดักแบบนี้ได้ติครับ
ดังที่เลย
เอ้า
นี่แหละมัน
มันสิเข้ามาจากไหนครับ ดักแบบนี้
เอามันสิบินมาหาปองไปปองมาของมันเองน่ะมันบ่กล้าขึ้นกันแท้ดอกมดแดงสิจ๋อ
ที่ บ่มีแนวบังข้างๆติครับ มันคือจังได
บ่มาวางมันสิเข้ามาเอง
ติ
คันเข้ามาแล้ว
เข้ามาจังซี่เลยติ
คันเข้ามาแล้วมาติดมันบ่ถอยหลังดอกมันสิไป
แม่นบ่
มันสิโค้งนี่พอให้ผูกไว้แล้วนี่
โอ้ตรงนี้มีผูกเชือกไว้บ่ครับ
ผูกไว้
คุณพ่อจับว่าไงครับ ผูกไว้จุดใดครับ นี่ผูกแบบนี้ครับนี่ผูกไว้
นี่ ผูกไว้นี่ ถ้ามาเข้าไปแล้วเขามันบ่มีถอยมันถอยคันถอยมัน
ครับ คันผูกแล้วคือตรงนี้ ตึงเลยเห็นบ่ครับนี่
สิไปหน้าเรื่อยๆ
โอ้นี่
มันจะเปลี่ยนไปมือมันสิควกบ่ได้
สูตรนี่เฮ็ดมาจากหยังไดแน่ครับนี่สูตรครับ
เอาที่เขามัดของมาส่งเฮาน่ะของหนักๆที่เขามัดมา
โอ้ คล้ายๆเชือกพลาสติกนี่ก็อย่างที่รัดของ
พลาสติกน่ะพลาสติกน่ะคันตากแดดดมกับขอ แต่เห็นง่าของกันสำบายงามโพด
ตรงนี้เป็นจุดแรกครับ เป็นจุดแรก
นี่ก็จุดแรก
แล้วมื้อนี้คุณพ่อห่างไว้จักจุดครับมื้อนี้ครับ
เอาไปฮอดนี่ไป ฮอดนั่น
ทั้งเบิดนี่มี
พูนไปพูนไปพูนขึ้นมานี่ไปนี่
ทั้งเบิดมีจักจุดครับจักสูตร
มีเท่านี้ละ
ถึง10อันบ่
อาทิ แค่50พุ่นละมันอยู่จ่อกัน
ที่
เอา
เอาละครับ
ยางมันนี่ว่ามันเหมือนบาง
จริงๆคุณพ่อยามไปบางส่วนแล้วครับมื้อนี้เดี๋ยวผมตามไปครับมื้อนี้ว่าจะ ได้หรือบ่ได้ครับ ได้หรือบ่ได้ครับ
ได้บ่ได้ก็
ช่วงนี้ปลามันบ่ทันลงบ่ครับคุณพ่อครับ
นี่ บ่ทั้งลง
เอาใส่ล่ะ
นี่เอาไว้นี่ นี่
อ้าวอยู่จังสี่ก็มีครับนี่ครับ
สูตร
นี่ครับสูตรครับ
นี่สูตรนี่ลักษณะของสูตร
นี่ครับ อาจารย์ไปเบิ่งเลยครับ
เป็นที่
นี่ครับขันนั้นเข่าด้านนี้
เขาด้านนี้แต่ว่า
เรามาหัวมาสุบพี่
คันใหญ่เอาออกคันใหญ่เสียวออกพี่
เอา ออกทางพี่เลยติ
ออกพี่เลย
ปวดจังไหนครับเอาผมก็อย่างนี้นี่แหละครับ
เอานี่ใหญ่สิแกออกเป็นสนต้อนี่
ที่
คันต้อนี่มันหนีออกเลยเมื่อเอา
โอ้บ่มันดึงถอยหลังออกไป
ออกจากกันแล้วก็จังมาฝูงไม้
โอ
ยังมาเห็นไหม
้ โห
คันเพื่อน
ผมบ่หู เอา
จะไปกินนั่นเอามีดมา
ที่โอ้
นี่ไงก็เอาถิ่มไว้ที่ละมันหังมาเองมันบ่กล้าขึ้นกันแท้ดอก
ตรงนี้ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมครับ
หมดแดงมันสิจ่อ
ผมก็จะลืมหรือผมบ่เคยใส่ผมก็ว่าผมเคยใส่แต่ว่าผมเวลาเอาออกนี่
บ่เคยดอกแต่ว่าคันถือมันสิกวนอยู่นี่เองมันสิเก่งอยู่นี่เองมัน
เกียงลุงข้องนี่เล่นบ่
เก่งอยู่นี่เลยมือมันสิควบบ่ได้เลย
เตี้ย
แต่ว่าหางมัน
หางฟุดฟัดฟุดฟัด
และจังว่าเดือนหงายแจ้ง
ปัดมันก็เข้าไปเรื่อยทั้งดากเลย
ข้อแสงเอ้ยศาสนาตาอั
มันจะมา
คือตรงนี้นี่งานนี่นี่จริงๆมีป่าบ่ครับคุณพ่อ
ง เสียงแคนดัง
นี่ปลาลงมานี่หมด
ห่างห่าง
เตี้ย
เป่าลายลมพัด
มันสิขวมทางมาใหญ่ก็ว่า
โอ้ขันมานี่ขวมทางมาตาพี่
พาว ทั้งหัวบ้านกลุ่มลอดอน
คันน้ำมาหลายมันจะอาจสิขวมมันเข้าไป
บืนขามมานี่
มันแบบว่าเขาเจ้ามีสาหลายสาเขา
และสาวบัวไหลสาวติ้งต้อน
โอ้แถวนี้สาหลาย
ถ้า
ก็ลงควงเอาในกิน
ปลาใหญ่สิมันสิขวม เพราะว่าเคยได้นำทางหากิน
เตี้ย
มาอยู่ไม่มันมาหาแนวนั้นมัน
โอ้มันจะขามมานี่วะติ
มันสิขามมัน
ขึ้นวันเพ็ญดอกเต็ม
ปรากฏ
แล้วใหญ่ก็ใส่ทอไว้นี่3ท่อน
ดวง ควงเบาจานอุ้ยคุย
ท่อนละ ทอ 80
อุ้ย
ซึ่งมันสามารถ
เว้า
ออกกลับไปกลับมาหากันได้
กลับไป
ระหว่างสองงานนี่
ขึ้นสองเฮาสาบานไว้
แล้วปีนี้คุณพ่อได้ไปจักโตแล้วครับ ปีนี้ครับ
เดือนไงงามนาเสียงปิน
เอาได้บ่ทันตัวใหญ่แต่ว่าหังได้ไป
รุ่นซ้ำแขนจักหน่อยปะ
บ่ทันถึง
ละเดือน
เอ
แต่ว่าคันได้มันต้องเป็นโลขึ้น
12 บุญกฐิน สัญญาน้องบอกหัก
ตัวหนึ่งมันเถอะ
คันสูตรซ้ำนี่นี่
อายเฮาคือ
ปลาตัวซ้ำที่ว่า
เว้า
มันสิอยู่ดิมันสิบ่ออกคือลุยออกมาติ
บ่มีออก
เอ้า
หันไม้ไม้
ติดอยู่ติซ้ำเนี่ย
ติดเลยตายเลย
มันตัวน้อยเด้มันตัวน้อยเด้
ตายเลย
มันตัวน้อยคือสิอยู่ได้
เอาตัวน้อยบ่เอาบ่เอาบ่เอา
โอ้
หาแตะโลขึ้น
มีแตะโลขึ้นบ่
แตะโลขึ้น
สูตรสำหรับเอาตัวน้อยบ่มีเห็นบ่ครับ
บ่มีกับพาเรียนเด้อ
เอาครับเบิ่ง ตีเอาครับตามไปเบิ่งอีกจัก 2-3 อันครับ
ไปว่าง
เพราะว่าคุณพ่อยามบ้านเบิดครับผมมาบ่ท่านครับ
ว่างไปที่ก็ได้
คุณพ่อนี่มาจักรยานเลี้ยวๆมาไกลเลยครับผมตามบ่ท่านครับ
แต่ว่าจะมาหาใบไปเฮ็ดสูตรยามเนี่ยมันบ่เกิดมา เดี๋ยวมันอยู่กัน ต่อไปอย่างที่มันสิกวน
คุณพ่อไส้เนี่ยถือว่ามืออาชีพแล้วครับในการดักปลาครับตั้งแต่วัยรุ่นมาแล้วครับ
ว่า แท้ขึ้นแล้วมันบ่
สมัยวัยรุ่นอุ้ยหน้าตารูปหล่อครับผมจำได้เลยครับ รูปหล่อมากครับบ่เป็นธรรมดาครับ แต่ว่าตรงนี้ หลังๆมานี่
นี่ก็มีสูตรเดียวนี่
คุณ นี่ก็มีสูตรอยู่แล้วครับ พี่น้องกับว่าใครแห่ออกมาครับลูกหลานครับแต่ว่าคุณพ่อนี่อุ้ยมักคักครับ มักได้มักดีมาดักปลานี่ว่างแบบนี้
นี่ เฮาอันนี้มันสิมาหาเองมันสิมาเอง
ว่างซ้ำนี่ที่ครับมันมาเข้า
วางซ้ำนี่ล่ะ มันมีสูตรด่ากันกับปลาอยู่แล้วสูตรสองอันนี้
คำมันดักนกขุมมันจะมีเพียด้านข้างนี่เนาะ
ด้านข้างมัน
กั้นนี่เนาะ
เฮาแต่งทางไว้ทางมัน
บัดนี้มันจะได้สิมาที่กว้างๆมันจะได้สิมาเขา
มันสิมาเข้า
คือบังเอิญมาเขาจังได
อันตัวนี้มันด่าปลาว่าบักตาแดงมันว่า
ที่โอ้
แกงเส้นไอ้สม
ที่ โอ้
บักสูตรว่า
โอ้มันสิด่ากัน
ด่ากัน อันบักกันบัก ปลาคอด่าบักแกงห่างดีข้างกูเด้อ
โอ้เพิ่นวาจั่งซั่นติปะคอเออ
บ่รู้กูนี่ตำแตก
โอ้
เหยียบตีนเมาเลย
นี่แปลว่าสูตรนี่มันก็มีคล้ายๆมีสิ่งสิงสถิต หรือว่ามีจิตวิญญาณแม่นบ่
แล้วสูตรมันมาว่าบักตาแดงแกงเส้นไอ้สมบักแกงห่างดีข้างกูเด้อ
โอ้เพิ่นด่ากันเพิ่นสู้กัน
ด่ากัน
บัดนี้ไอ้นี่บ่หลีก
บ่หลีก
อันนั้น
ดักอยู่หั่น
ไอ้นี่ปลาคอบูเลยบัดนี้
บูเลย
โอ้บูแล้วก็มาเข้านี่จึก
คราวนี้บ่มีทางไปเลยบัดนี้
โอ้นี่ครับมันมีความเป็นไปเป็นมาครับ
คันหางนี่นี่สิดึกคือไปสุดก้นเลยแต่ใหญ่ไปจ้องวางต่อตอก คันสารสี่เส้นมันแหลมโพด ตัวน้อยโพด
นี่เป็นความรู้ใหม่ๆครับ ผมของก็ได้ยินเลยครับ ผมว่าที่กว้างๆจังซี่มันจะได้สิมาเข้าหู้นี่ได้ง่ายขนาดนั้น
มันมาเข่าป้อง
แปลว่ามันมาทะเลาะกันมันด่ากัน
มันด่ากัน
มันสู้กันว่าหลีกเด้อว่าซั่น
เจ้าว่า นกกากับเหลียวมันเป็นไหน
โอ้ยไล่กันแล้ว
มันด่ากันบ่ล่ะ
โอ้มันคือไล่กันล่ะ
มันไล่กันมันก็กามันแพ้
เออ
แต่กี้กาเขียนไล่ไอ้เหลียวดีเลย
อืม
ใกล้สิแจ้งนี่ กาเลี้ยงได้บ้านี่
อืม
เร็วเร็วเร็วมันจะมาท่านเข้าบาท
เออ
นั่นคาถามัน
โอ้
เร็วเร็วเร็ว เหลียวจะให้ฉันจับจุ่มเสียแล้วดำปืด
เออ โอ้
มาไล่ไกลกันเท่าคู่มือ
ก็ได้ไล่กันว่าติ
ไล่
นี่นิทานเพิ่นเว้าไปเว้ามาปะลำปะลา
อืม
ก็คือที่เป็นความจริงก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้
พอมันคือมาไล่กันแต่ว่าติ
มันไล่กันเข้าหูนี่
โอ้
มันเป็นไปมีตำราอยู่
นี่แหละครับ ความสงสัยของผม
บุญคุณเมียอยู่หัวบุญคุณผัวอยู่ก้น
อืม
คันธรรมดาตามหลักสิเขาจะเอาไว้
ครับ
เจ๊ว่าซั่น บุญคุณเมียนเขาสิสารหมอฮื้อเขายิ้มหมวก
ครับ
ให้ใส่
อ่า
ฮื้อไผโป้มันมา
โอ้ บุญคุณเมียอยู่หัวคือเมียนี่เฮ็ดหมวกให้ใส่
เออบุญคุณเมียอยู่หัว
บุญมีผัวบุญ
บุญคุณผัวอยู่ก้น
คุณผัวอยู่ก้นจังไดครับ
อยู่ก้นนี่ผัวเลื่อยไม้เป็น อยู่ไฟคือสมัยก่อนนั่นล่ะ
โอ้ให้เมียได้นั่งในห้อง
เออ
โอ้เป็นจังสันครับ นี่เป็นความรู้เพิ่มเติมครับ จากเฒ่าเก่าเฒ่าแก่ครับ
นี่คือว่า
ครับ
บุญคุณเมียอยู่หัวบุญคุณผัวอยู่ก้น กันไปป่าอย่ามาได้
อืม
หาไม้ตายมาแจ้งก้นหมอ
อืม
เขาว่าในความจำเขาว่าหาต้องเอาฟืนหนังเมียพร้อม
ครับ
ถ้าละมัดละหยังละล้นสองล้น
โอ้นี่เป็นความรู้เพิ่มเติมครับ จากที่มาบ่คิดว่าจะได้ความรู้ตรงนี้นะครับ ขอสงสัยผมจากว่าเอาสูตรมาดักนี่มันคือเขาในเมื่อไม่ด้านข้างบ่ได้แอมได้หยังเลย
มันที่
ที่แท้มันด่ากันมันสู้กัน
มันที่เขาตายแล้วมือมันสิพักว่าไหวสองอันสองมือหนา
ครับ คล้ายๆมันจะมีชีวิตเอาละครับเบิ่งอันต่อไปครับคุณพ่อนี่อันนี้ท่อนี่เฮ็ดไว้นี่บ่มาดักไว้ท่อเลยให้มันแล้วเลยครับ
อันใช่
โอ้ โอ้อยู่นี่เป็นไส้อยู่นี่เป็นไส้
ใส่ตัว
เบิ่งยามไปครับไส้ตรงนี้ครับยามไปครับคุณพ่อครับ
ยามแล้วบ่มีหยัง
ตีบ่ทันมีเห็นบ่
ก็แสดงว่าปลาบ่ทุนลงว่าซั่นต่อไป
นี่คุณพ่อขยับไส้ให้เบิ่งจักหน่อยเลยครับให้เบิ่งจักหน่อยครับไส้นี่มันคือได้มาสอดเข้า ซุบเข้านี่เลยติ
เฮ็ดไว้ให้น้ำมันไหลทวน
ตรงนี้แต่ไส้นี่มันบ่ได้เว้ากันคือปลากับสูตรมันบ่
บ่
ตรงนี้ต้องเพียดไว้เห็นบ่เขาเอิ้นต้องแอมด้านข้าง
เปียดไว้บัดนี้คือว่าไงนี่บ่ใส่ให้มันไป
นี่ครับ
ขวมไปไกลพ่อย่างได้รถไปไว้คนขวมได้ ให้คนไทยเอาแต่ก่อนมันลงเลย
โอ้ตะกอนลงเลยตะกอนลงเลยเนาะ
บัดนี้ ลงเลยบัดนี้มันไหลลวดไปเลย
อันนี้ก็ใช้ทอใช้ทอ
บัดนี้มาอยู่นี่ไงมาเฮ็ดขึ้น ทอนทอ80เด้นี่
ตรงนี้ก็ ใส่อีกอันหนึ่ง
ใส่หนึ่ง
ทุกปีนี่ถือว่าได้ผลเลยบ่ครับ
ใส่สาม พอได้กิน
ตีอันนั้นก็ใส่กันสามไส้เนาะ
ใช่คือกัน
สามไส้
คันนี้มันต้องไรมันว่าอะไรมัน
ขันมีต้องได้บ่พลาด โอ
แต่เมื่อวานนี่ได้สองโตเมื่อก่อนได้สองโต
้ จากไส้เห็นบ่
ใช่ใช่
โอ้บัดที่นี่ จุดใดอีกครับสูตรนี่พาไปเบิ่งอีกจัก 2-3 จุดนะ
ก็ มันอยู่พุ่นมันอยู่เลยอยู่ห่างกันเนี่ยกันบ่อยากไปบ่เบิ่งแต่ที่ก็พอแล้ว
ตี ตี
มาป่ามันลงมานี่
โอ
ทางพุ่นเฮ็ดตากปลาหัวทางเฮามันขมจากสาเข้ามามันต้อง
้ ตี
ลงกันหน้าพุ่น
แล้วคุณพ่อยามเบิดสุดๆไปครับมื้อนี้
หมดแล้วบ่มีคือกัน
โอ้ยามเบิดสุดๆมื้อนี้บ่ได้ผลแม่นบ่
บ่ได้ผลมื้อนี้
บ่ได้ผลครับมื้อนี้ปรากฏว่าบ่ได้ผล
มื้อวานนี่สองโตมื้อก่อนนี่สองโต
เมื่อวานได้2 ตัว
มีปลาขาวหน้าก็มี คือว่าน้ำพอลอมันไหลขึ้นมาพี่ <laughs> น้ำพอละออมมันถอย ตามหลักสูตรว่า
เอ้าพ่อละออมมาฮอดพี่ติ
เอา ทางนี้มันน้ำไหลขึ้นเหนือเด้
ครับครับ
หน้าพญายนี่
ตีไหลขึ้นเหนือติ
ขึ้น แบบหมอลำเขาลำมันถอย
ครับวางเลยหมอลำ
หมอลำว่า น้ำไหลขึ้นเหนือไปยงไปเลยมันนะคือหมอนิทานมันต้องว่า นี่น้ำมันไหลขึ้นเหนือน้ำแยกกัน
ครับ
น้ำหม้อหนึ่งไหลขึ้นที่ใต้ น้ำนี่ไหลขึ้นเหนือเด้เนี่ย
โอ้ไปแยกกันแยกกัน
แยกกัน
แยกกันหมองนี้พอดีติ
แยกทางมานี่แหละ
หมองทางนี้พอดีเลยเห็นบ่
จากถักหินขึ้นมาจากกกหนู
แล้วคุณพ่อปีนี้ปลาหลายกว่าปกติบ่ปรากฏเห็นผ่านหูผ่านตาบ่
มีคือกันมีสุปี
ติ แต่ว่าปีนี้โตบ่ทันใหญ่ปานใดมันบ่
มันบ่ทันลง
จริงๆตัวใหญ่ก็มีอยู่บ่
ใหญ่ก็มี
โอ้ใหญ่ก็มีครับใหญ่ก็มีแต่บ่ทันลงบ่ทันลงว่าง่ายๆบ่ทันลงมันสิลงช่วงเดือนไหนครับปกติแล้ว
บ่ทันลง มันก็ลงเดือน11 12นี่ล่ะ
ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้ว
คำว่านี่มันก็ค่าอยู่สามัน
อ๋อ
ก็ใหญ่เอาสูตรมาใส่เป็นหยังนี่
ติ
มันมีไอ้เขาเจ้าก้นสาไว้หลาย คือว่ามันน้ำที่มันล้นมาปลามันเสียวมาน้ำมันสิมานำน้ำมันบ่กล้าขึ้นกันแท้ดอกเพราะมันแดงสีเขียว
โอ้ครับ
<laughs> ถือว่าซั่น
ช่วงนี้บ้านกาบืน
ว่าการเบือน
ครับก็ได้พูดคุยกับคุณพ่อไส้คำมิมิตพ่อสมควรครับได้สาระเนื้อหาไปบ่หน่อยเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะสูตรเนี่ยว่างไว้ผมเบิ่งในสายตาแล้ว ดูเหมือนจะเป็น ดูสเปะสปะครับผมเบิ่งคือสเปะสปะครับ
บ่มีถอยขึ้นมาได้ คันเขาไป
แต่ว่าเป็นหยัง ปลาจังมาเข้าสูตรได้นั่นแหละครับจังที่ว่าไปนะครับมันมีการพูดคุยกันให้หลีกทางกันตรงนั้นมันเป็นอหย่างที่ว่า ผมบ่เคยได้ยินมานะครับน่าจะเป็นครับโบราณเก่าเพิ่นเว้ามานะครับมีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าว่างไว้โล่งๆนี่ปลาที่มาเข้าเนี่ยมันเป็นไปได้ยากครับ
เอามัน ก็ด่ากันคือกัน
ต้องมีการด่ากันทะเลาะกันครับ
มันด่ากัน
รอให้มาเข้าในสูตรว่าง่ายๆครับ
รอให้เขาไป
การทวนเลยนะครับ
มันก็สิบ่ยอมหลีกมาละมันก็นอนอยู่หั่นล่ะ
ครับบ่ยอมดีตรงนี้แล้วคุณพ่อเลยยามไปผมมาประท่านครับพอคุณพ่อนี่โอ้โห แรงดีครับจริงๆแล้วเนี่ย ปั่นจักรยานมาจากกิโลครับคุณพ่อผมว่าเป็นกิโลนะครับ
ประมาณ2 โลดอก
ประมาณ2 โลครับคุณพ่อปั่นจักรยานมา2 โลผมขี่มอเตอร์ไซค์นำมาบ่ท่านครับยามไปในบางส่วนแล้วบาที่นี่ส่วนนี้นี่ผมก็มาตามคุณพ่อบอกว่ามื้อนี้บ่ได้ผลครับบ่ได้ผล
มันอยู่ป่าเขา ก็เลย
เมื่อวานได้ไป2 ตัว
ว่ามันเป็นป่าที่เฮาดักไว้เสียกันมันก็สิไปทั่วที่ทั่วแดนตอนมา
ครับ เมื่อวานได้ไป 2 ตัว
หาป้องสิไปสิมาเฮาก็
โอ้เอ้า กะพาคุณพ่อย่างขึ้นไปได้ครับตอนนี้พอ
เอาไปเบื้องหลังนั่นก็ได้กันหลังอยู่กันแท้ก็ได้
คุณพ่อจะพามาเบิ่งอีกอันนึงครับ อีกสูตรหนึ่ง ตรงนี้นี่ครับบรรยากาศทงหน้าครับตอนนี้ปลาบ้านลงครับปลาบ้านลง
นี่หลังนึง
ตัวใหญ่ก็มีอยู่ครับตัวน้อยก็มี นี่ไหมครับเอากันจ้าๆเลยครับผมบอกแบบผู้บ่มีความรู้มากมายนะครับ
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยครับ ผมเข้าใจว่าครับเข้าใจว่า แต่ละสูตรนี่
ดึงมาเลยนะ
ผมเข้าใจว่าจะแอมแถวๆนี่ไหมครับนี่ไหมครับ
บ่แอมบ่หยัง
แอมแถวๆนี่ไหมครับ
บ่
คันบ่แอมปลามันสิคุยลุยมาพี่มันว่าครับเนี่ย แต่ว่ามันเป็นยังต่อมาเขานี้ก็คือมันมีการทะเลาะท้าทายกันครับมีท้าทาย
เอาเขานี่มัน เหลียวเห็นเหลียวเห็นไกลๆมาเหลียวเขาเนี่ยมันเป็นป้องมันนั่นพวกได้
นี่ครับ นี่ครับ กว้างๆนี่บ่ไปครับมาเขาหู้นี่ครับมีการท้าทายครับมีการท้าทายกันคือเพิ่นบอกไปเมื่อกี้นะครับบูเขานี้แล้วครับเรียบร้อยครับให้ผมบอกคักๆซะเถอะเนี่ย
คันเขา คันมันเขาข้อนี้แล้ว หางมันวี่เด้วี่แบบ
มัน เข้ามาแล้วนี่ครับสุบเขานี้แล้วออกบ่ได้ครับนี่ตีงหางวี่อย่างเดียวครับตรงนี้ครับ
ก็หมูมาฮอดพี่ละมาออกนี่
หางวี่อย่างเดียว มาฮอดสุดพี่ครับสุดพี่
นี่บาง
แต่ว่าการเอาออกถอยหลังบ่ได้ครับต้องมาปลดตรงนี้ครับนี่
ต้อง นี่ผมเฮ็ดเลยจังซี่หมด
ผมก็เพิ่งได้ยินนะครับนี่มันเป็นเงื่อนตรงนี้ครับ
ก็ไอ้นี่
ปลดตรงนี้ออกปุ๊บเราเอาปลาออกคุยทางนี้
คันเฮ็ดซี่เส้นมันแหลมโพด
โอ้อันนี้ใส่จักเสียนครับนี่
อันนี้ 5 เซน
1 2 3 4ใส่5 เซนครับ
5 เซน
คัน4 เซนนี่มันจะแหลม มันจะแหลมเกินไปเห็นบ่มันสิแคบเกินไปเห็นบ่
น้อยเกินไป
จะน้อยเกินไปครับ
แต่นี่มันต้อง <coughs> โลขึ้นได้คันถือ
มีแต่บักรุ่นโลแล้วครับรุ่นน้อยบ่เอาครับ
โลตาโลขึ้น
รุ่นน้อยบ่เอา
<laughs> ถึง4 โล5 โลแล้วเนี่ยเฮ็ดไว้
เอาทิ้งท้ายเจ้าน้อยครับคุณพ่อครับช่วงนี้คุณพ่อจะว่างกลับไปที่เดิมครับกลับไปที่เดิมผมจะถามคุณพ่อเพิ่มเติมอีกจักหน่อยหนึงครับก่อนที่จบคลิป
ถามเลย
เกี่ยวกับสูตรเนี่ยครับเกี่ยวกับสูตร
บ่มีปัญหา
สูตรนี่ผมไม่แน่ใจว่าภาษากลางเอื้นแบบเดียวกันหรือไม่ครับผม
จากว่าอันนี้บ่จักชื่อแน่ก็บ่ฮู้นำ
ใส่คำว่าสูตรไปก่อน ละครับเป็นสิ่งที่เอามาใส่สำหรับดักปลาครับ
แต่ว่าคัน
ง่ายๆบ่ต้องใส่เหยื่ออย่างเลยครับบ่ต้องใส่เหยื่ออย่างเลยผมจะถามคุณพ่อทิ้งท้ายจังน้อยครับคุณพ่อครับ
บ่เลย
การเฮ็ดสูตรนี่มีเทคนิคการเฮ็ดบ่ครับว่าเฮ็ดจังไดปลาจังสิเข้าดีครับ
มีคันเขาดีเฮาก็ละ ไล่ตา
ตาติ
เฮาไล่ตาให้ไป ตานางตานี่ตาพี่ปาตาปลาโคมตาห่ม
อ้าว
ตาเข่า
ติ
นี่หัวโคม
ตาหมายความว่าตามันห่างติ
ตามกับเฮ็ดเฮาก็เผียไปหาอะไรขึ้นไปนับเบิ่งตา
ติ โอ้บ่มันคาถาติเป็นการ
เป็นคาถาละเป็น
คาถานำแล้วก็การเฮ็ดนำ โอ้เว้าแล้วผมก็ยังงงๆอยู่เลยครับ
ก็บ่งงดอกมั้นแบบว่า
โอ นี่หลักการเฮ็ดแม่นบ่ บัดน
คันี้
เชือกที่ผูกให้มันอยู่นี่ผูกจุดใดครับเมื่อกี้ผมบ่ได้สังเกต
นี่ ก็
ผูกท้ายให้ผูกหัว
เสียกเส้นนั่นล่ะเสียกเส้นสารมาเฮาจงไว้ยาวจักหน่อยก็ไป
เอาไว้หัวหรือไว้ท้าย
ปากมันเลย
เอาไว้ปากเลยเนาะผูกไว้ปากเนาะ
หัวข้างปากมันไปมัน
มันดิ้นจังบ่หลุด
คันเขาไปแล้วนี่มันเวียบ่ได้
อ๋อครับ ครับ
คันเวียแห้งมือมันปาทางดาวมันดึกหัวบ่แห้ง
ครับ บาดนี้การเฮ็ดแล้วก็ว่าแล้วการผูกเชือกก็แล้ว แล้วคุณพ่อนี่ การดักนี่ครับต้องดักลักษณะใดครับที่ว่าน่าจะเป็นจุดสำคัญจุด
ดักไว้บังสิเลย
ยุทธศาสตร์ครับ
เอาไว้จังซี่เลยสิหนึ่งสองสองอันหนึ่งสองอัน
โอ้นี่ครับอันนึงนี่ผมเห็นแล้วครับวางลองไว้สิแล้วครับ
เอาไว้สั่นเลย
ก็คือจะว่างง่ายๆนะครับ
บ่หนามัน
ละจังว่าเดือนหงาย
มีหัวมันบ่เข้าไปปลามัน
โอ้นี่เห็นบ่ครับตรงหนานี่บ่เขา
แจ้ง ท่อแสงเอ๋ยอีสานหน้าตาง
บ่ขึ้นมันขึ้นสู่ขี้บืนโกมนี่ แล้วยายว่าสิเอาผ้าแหล่ผ้าบางผ้าป้องมากันไว้นี่
เสียงแคนดัง ห่างห่าง
ให้มันเข้ามานี่มันอยู่นี่
เป่าลายลมพัด
เอาไว้ที่โล่ง
ไว้
พาว
ๆไว้ที่โล่ง
นี่แค่นี้เลย
ทั้งหัวบ้านบุ่มลอดอน
ปลาสิมามันเข้านี่มันอยู่นี่ แต่ว่ามันอยู่นี่มัน
และสาวบัวไหลสาวติ้งต้อน
มีสารหลาย
บัดที่นี่เฮาสิเอาปากมาทางไหนต่อทางไหนนี่
ก็ลงควงเอาในเข็น
ทางใดแล้วแต่เฮาสิ
เฮาสิเบิ่งจังได ได้เบิดติ
ทางใดก็ได้ตามสบายเลย
บ่เป็นหยัง
เอาไว้เสียก็ได้แต่ว่าเฮาเฮ็
โอ้
ขึ้นวันเพ็ญดอกเต็มดวง
ดให้มัน ซึมบ่ได้มัน
ติ
ให้มันเวิ้นอยู่นี่แล้วแล้วเลย
ควงเบาจานโอ้ย
บ่ได้ว่าปลามันเที่ยวมันหันหน้ามาทางพี่มันหันหน้ามาทางพี่บ่เกี่ยวบ่
ไปเส
ไปได้เบิด
ไปมันปลาสิไปได้ก็
คืนสองเฮาสาบานใบ
ปลาสิหาป้องไปแล้วนี่
โอ
เดือ้นไงงามนาเสียง
แต่ขึ้นกันแท้มันบ่ขึ้นก็มันก็ขึ้นยากจังซี่แหล้ว
บ่ขึ้ นยากบ่ขึ้นละมันก็แล่นเลี้ยวไปนี่ละมันบ่
ละเดือน 12บุญกฐิน
มันบ่เลี้ยงสิจ๋อมันซ้ำ
เอาละครับเนื้อหาสาระก็ได้มาพอสมควรครับ
สัญญาน้องบอกกับอายเฮา เว้า
กับคุณพ่อใช่ครับตอนนี้
ว่า
จริงๆแล้วคุณพ่อก็เดินไปมากก็ลำบากครับแต่ปั่นจักรยานมาเนี่ยครับอุ้ยผมเงืดอยู่ครับเงืดนี่ใจมักคักมักแน่ผมว่า
ขันไว้ไว้โอ้ย
มักมัน
คุณพ่อคิดว่าจะหยุดมาหน้าแน่บ่ครับช่วงนี้ครับ
ก็อย่าง
หรือยังสิมาอยู่
มาเบิ่งอันนี้ซุมื้อแล้ว
ผมมาทุกมือเลยครับ
ยามเช้า
ตรงนี้
คันยามมื้อแลงก็คันฝนตกก็แต่ก่อนก็มาซุมื้อบ่มา ปีกายปีนั้นปลาพุ่น
ครับมาช่วงสุดท้ายของรายการครับเปิดตำนานสืบอีสานไทยบ้านเฮาครับอย่าลืมติดตามชมนะครับเกี่ยวกับ
สูตร
การทำมาหากินของชาวบ้านวิถีชีวิตครับมื้อนี้พามาเบิ่งสูตรครับการดักปลาดักแบบใดดักจังใดสูตรเฮ็ดแบบใดมันจังจะหมานครับตรงนี้จะให้มาเบิ่งหยังบ่ติครับนี่ครับคือรถประจำกายคุณพ่อที่ปั่นมาประมาณ
2 โล
2 กิโลครับ2 กิโลถือว่าไกลพอสมควรครับ
แต่ว่า คู่มือนี่มัน หมู่ใต้เฮ็ดก็หลายมันต่อไปก็เลยบ่เข้ามาได้
โอ้ยเดนางเดือนไงแจงยามมือแรงท้องควงควงเธอ
คุณพ่อย่างพ่อดุกๆดิกๆคือปั่นเลยครับเลยครับ
มันได้ขามันก็
ลงเธอเวียดเอาบุรบาทห่วงกันเอาจังสัน
คันหามัน
บ่ล้มจักเทื่อแต่ครับบ่ล้ม
เอา จังสีคือจังมวนเอาหลายจันทั่วใจบ้านเพชรเจ้ากินบ่นอนอ
บ่ล้มเด้อ คันขานี่มันบ่รับมันใดมันก็เอาไผ่เบี้ยเดียว
ห้องคอยอายอยู่นอนะเสียงปินใจพี่บินควงควงสังลวงอายบ่มา
จูงแน่ขึ้นนั่งเฮือนนี่ก็เอาหาไป
เจ้
ลืมนาเอ้ยลืมหอม
ให้เมียมา
คุณพ่อใช่นะครับนอกจากเฮ็ดตังบานเก่งแล้วครับก็มีการเฮ็ดสูตรจำนวนมากครับ
ลืมห้อยไฟหมูลืมซุ้มเคยเคียง เมื่อก่อนสองเรานั่งเฮียง จนพี่ไปเลี้ยงควายน้องเสียนโหม
ทั้งมีจำหน่ายครับ จริงๆแล้วเฮ็ดจำหน่ายมีผู้สั่งก็มีครับ
น้อยคมเขียดอีโมขึ้นชมตะโกเพียงสองเราลูพิน
ตรงนี้ แม่ตาบักจกนี่ก็มีคนเอามาแลกตังบานแม่นบ่ครับคุณพ่อครับ
ด้วยกันเก็บผักตำบินที่หัวนาสีเจ้าลืมสิ้นรักเรา
ตรงนี้ครับ นี่ถือว่า
ก็พ่อเฮ็ด
ลืมกูคอหัวหน้าหัวให้ไปหลงไฟสองจางพี่นาซาไก
สุดยอดครับ ผมเกือบมาประท่านคุณพ่อเลยครับมื้อนี้เพราะว่าคุณพ่อมาแต่เช้าเลยนัดกันแล้วคุณพ่ออาจจะลืมหรือบ่มั่นใจว่าผมจะมาจริง
กาว่าได้เป็นอาณาเด่นหลงสวยได้แฟนรวยดูลาอุทานที่มีเบน
คุณพ่อก็เลยริ้วๆมาก่อนครับ
เดินยมเห็นในเมืองกรุงพวงมีบ่ออะไรผู้เขาผู้เคยเบาต่อรอง
2 กิโลครับแป๊บเดียวฮอดเลยครับ ช่วงนี้ก็
กลับมองผู้ละใจของข้าไอ้หนุ่มบ้านนาเหมือนดัง
คงจะขอขอบคุณคุณพ่อที่ให้ความรู้และสาระเกี่ยวกับสูตร
ได้บ่เป็นหยัง
แฟนเราเขาไม่ใจดี
นะครับ เดี๋ยวผมจะมีการไปถ่ายทำเรื่องต่างบ้านกับคุณพ่อต่ออีก
หัวสีเท่าแก่ อยากแข่งคอยแต่เดือนสามคอยที่คอยตาบานสิคือละมันมาแต่ง
ครั้งหนึ่ง ผมจะ ติดตามการทำงานแต่ละชิ้นของคุณพ่อเนี่ย
ลาคำแพงใจแสดงว่าไก่มาแล้วแฟนน้อง
ให้ละเอียดที่สุดครับเพื่อ
กับเด็กเฮามาแต่งงานกันความสัมพันธ์สองเฮาที่สาบานไว้
ท่านผู้ชม สำห รับท่านใดสนใจ นะครับอยาก
ติดต่อมา
ตาย
สอบถาม
ก็ได้
ที่นา
พูดคุยอยากสั่ง
คอยเป็นอากินอย่าลืมเสียงแคน
อยากออเดอร์ก็ติดต่อมาทางใต้คลิปได้ครับผมจะประสานกับคุณพ่อใต้
คอยบนคันแด ฟังเสียงแคนรอเธอกลับมา
คำมิมิตอีกครั้งหนึ่งครับ
พี่คอย
ครับตอนนี้ได้เวลาจะวกกลับแล้วครับ
แล้วไม่รับไม่เห็น
อย่าลืมติดตามคลิปเฮากันแล้วกันครับ
น้องลืมคำสัญญาเดือน
ครับ
ว่าเดือนจะโอ้ยไก่ สิ่งบ้านป่าป่าน้อยเอ้ยป่าหน้า ได้น้อยไปเลี้ยงควายน้องเสียนโหม หนุ่มหองอย่าไปทองเมืองกรุงมาค่ะลุงเอาอาหนุ่มนายังคอยน้องหนุ่มนายังคอยน้องเฮ้อ